จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ สวัสดีกัลยาณมิตรพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ก็ น้องเวียนนะครับเป็นชาว
ก็เลย
กะเหรี่ยงเนาะ นะครับได้มีโอกาสเข้ามา พบหานะครับก็จริงๆแล้วน้องเวียนนี้ก็ได้ดูพี่ทางคลิปวิดีโอใช่ไหมครับ
ครับ
อืมนะครับได้ดูผมทางคลิปวิดีโอนะครับเพราะว่า ประสบการณ์ที่ผมเจอกับวิบากกรรมช่วงนั้นนะครับอาอาจารย์แซมได้มาสัมภาษณ์ ทีนี้น้องเวียนก็ มีอาการ เหมือนกับมันผิดปกติภายในร่างกายเช่นกันนะครับน้องเขาก็ร้อนเหมือนโดนย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องเขาก็มาเล่าให้ฟัง ก็อยากมาหาผมนะครับ อาอยาก ได้น้ำมนต์ของหลวงพ่อเดิมนะครับผมก็ได้ไปวัด ก็ได้น้ำมนต์มาบางส่วนแล้วก็ได้ทำเอง บางส่วนนะครับ ได้อธิษฐานจิตขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อเดิม นะครับทำน้ำมนต์ให้ ลดให้น้องและน้องก็ได้นำน้ำมนต์ไปพรมตัวเองด้วยที่ในบ้าน แล้วก็ ดีขึ้นมากๆเลยนะครับอาการที่เป็นเดี๋ยว เนาะวันนี้ก็น้องเวียนมีโอกาสมาหาเดี๋ยวช่วยเล่าแชร์ประสบการณ์ ให้ฟังหน่อยนะครับเป็นไงบ้างช่วงนี้อ่ะวางมือธรรมดาเฉยๆเลยนะครับ
พี่ถ่ายผมมา
นี่ทายทายอยู่นะครับเออนะครับ
อ๋อ ไม่ได้เปรียบมันมันยังไม่หายดีอ่ะ
อืม
ยังไม่กล้าลง ขอให้หายดีก่อน
ก็ ไม่เป็นไรครับอยาก
แค่ดี
จากสิ่งที่อาการที่เราเป็นหนักๆแล้วอาการมันดีขึ้นก็ถือว่าโอเคเลยนะพอเราถือว่าเป็นเป็นมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
หลายปีสิบกว่าปี
โน่นสิบกว่าปีนะครับ จากระยะสิบกว่าปีแล้วมาณปัจจุบันนะครับแล้ว น้องรู้สึกว่าอาการเมื่อได้สัมผัสกับมีดหลวงพ่อเดิมแล้ว นะครับน้องได้ยืมผมไปเล่มหนึ่ง อ่าแล้ว เมื่อพกมีดหลวงพ่อมีความมั่นใจอาการที่เป็นดีขึ้น จากร้อนมากๆนะครับเดี๋ยวนี้ ถ้ามีดอยู่ใกล้แล้วจะมีความรู้สึกว่ามีความเย็นเย็นภายในร่างกายใช่ไหมครับ อืม นั่นแหละก็อยากให้น้องเวียนเล่าให้ฟังประสบการณ์หน่อยหลังจากที่ได้มีดนำไปอยู่ประมาณกี่วันนะ
มาอาทิตย์กว่า
เหรอ
ครับ
อืมอาทิตย์กว่านั่นแหละ ในไอ้ความรู้สึกน้องน้องเวียนนะครับขอเล่าให้ฟังหน่อย
ถ้ามีเมฆอยู่ในตัวเองก็ รู้สึกก็คือ อืม ใจมันโล่งหน่อย ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
อืม ครับ
ถ้าไม่มีเมฆมันจะแน่นหน้าอก
อ๋อครับ
ก็คืออย่างนั้น
อืม
พอมีเมฆแล้วก็ไอ้ที่แน่นหน้าอกนะ มาทุเลาลง
อืม
ครับ อาการร้อนก็เบาลงครับ
ครับ
อืม
แล้วตามที่พี่สัมผัสกับน้องเวียนวันที่แรกน้องมามันไม่อย่างนี้นะ มันเหมือนจะหน้าตาแบบค้ำไม่ผ่อง
ครับ
นะครับ แต่หลังจากที่น้องเวียนได้มีโอกาส อ่าเพราะว่าพี่ก็รู้จักไอ้หลวงพ่อที่แถวประเวศให้ไปเอาน้ำมนต์ที่โน่นด้วยว่าหลวงพ่อท่านก็ได้เช่าได้บูชามีดไป ท่านก็จะนำมีดไปทำพิธีน้ำมนต์เพื่อช่วยเหลือไอ้
ใช่
ไอ้คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับอาการเหล่านี้เยอะนะครับ
ทุก
และณจากวันนั้นถึงวันนี้พี่สัมผัสน้องเวียนดูหน้าตาผ่องสดใสสดใสนะครับ มันไม่เหมือนเดิม เออหน้าตาใสจากแต่ก่อนมัน มันค้ำค้ำมากๆนะที่มาเจอพี่อ่ะจริงๆนะครับ อืมนะครับนี่แหละพี่ก็เชื่อนะครับในว่าอ่าบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับอืมซึ่งเป็นพระเกจิหรือว่าพระเถราจารย์ที่ทรงไอ้คุณวิทยาคมต่างๆแตกฉานเลยหลวงพ่อเดิมอ่านะครับเพราะว่าวัตถุมงคลของท่านแต่ละอย่างเนี่ยท่านไม่ได้ปลุกเสกอะไรเยอะนะแค่ท่านอธิษฐานจิตก็จะขลังแล้วของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่พลังจิตของท่านถือว่าเป็นสุดยอดนี่แหละพระเกจิอาจารย์เบอร์หนึ่งของเมืองไทยก็ว่าได้นะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลมีดหมอที่คนรู้จักนะครับ
ครับ
นั่นแหละก็พี่ก็อยากให้น้องเวียนนี่แหละเล่าอีกนิดหนึ่งนะครับเมื่อเราสัมผัสและสบายใจอะไรขึ้นยังไงบ้างอะไรตอนนี้นะครับ
จะเล่าว่าไง <laughs> เอาแค่นี้ก่อน
แล้วเราเล่าตามความรู้สึกเลยยังไงตั้งแต่เราได้สัมผัสกับบารมีหลวงพ่อเดิมเพราะว่าน้องเวียนตามที่รู้มาน้องเวียนก็ไปหลายที่เนาะอืม
ตอน แต่ถ้าถ้าอยู่ในตัวเราก็คือโล่งอกโล่งใจ
อืม
อาการที่หนักมันจะเบาลง อ่า ตอนที่พี่ปะให้ผมอะมันโล่งเลยนะ
อืม
ตอนนั้นอะ
ครับ
มันไม่เหมือนกับคนที่ปะให้เรา แต่ถ้าคนที่ปะให้เราก็มันก็โล่ง
อืม
เราถือเนี่ย แต่ว่ามันก็เบาลง มันไม่เหมือนกับคนที่ปะให้ ถ้ามีคนปะให้อะโล่ง
ครับอืม ครับก็ตามนั้นเนาะฟังน้องเขาก็ช่วงนี้ดู สดชื่นนะครับแต่ก็ยังไออายอยู่ <laughs> ก็ ไม่เป็นไรนะครับก็นี่แหละด้วยบารมีของครูบาอาจารย์นะครับผมเมื่อน้องมาหาเล่าความรู้สึก ให้ฟัง นะครับ นี่แหละด้วยบารมีของครูบาอาจารย์นะครับผมที่เคยผ่านประสบการณ์มา ถือว่า แบบแทบเอา ชีวิตไม่รอดนะครับแทบเอาตัวไม่รอดแต่ด้วยปาฏิหาริย์ มีดหลวงพ่อนะครับ ที่ผมได้มาก็เนี่ยเนี่ยเล่มนี้ นะครับถือว่ามีดที่ผ่านประสบการณ์มาที่ผมได้ อธิษฐานจิตในการรักษาผม นะครับทำให้ ผมมีชีวิตใหม่ นะครับแล้วผมก็ได้อธิษฐานจิตแล้วถ้าผม ร่างกายสุขภาพดีขึ้นผมก็จะ นำมีดเล่มนี้นะครับมา ช่วยเหลือ พี่น้องที่ได้พบเจอกับ วิบากกรรมต่างๆนะครับด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลักของผม นะครับใครที่มีปัญหาอย่างไร ก็ จะ นำบารมีของหลวงพ่อนะครับมาอธิษฐานจิตในการปกปักรักษาให้ พี่น้องทุกท่านที่มีความรักความศรัทธาต่อบารมีของหลวงพ่อ นะครับ เอาละนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่า เล็กๆน้อยๆนะครับจากใจ ได้สอบถามเกี่ยวกับน้องเวียนนะครับเพราะว่าการปกปักรักษาบารมีหลวงพ่อนี่ไม่จำกัด เชื้อชนชาตินะครับ สามารถช่วยได้ ทุกๆคนนะครับที่เจอกับวิบากกรรมเหล่านี้ นะครับเอาแหละนะครับสำหรับวันนี้ก็ ถือว่า สมควรแก่เวลานะครับ ก็ได้มีโอกาสนำ มาพูดหรือว่าบันทึกเทปนะครับให้พี่น้องได้ชมได้ สัมผัสด้วยบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่แหละเดี๋ยว ผมเน้นซูมให้พี่น้องได้เห็นมีดเล่มนี้ชัดๆก่อนนะครับเนี่ย มีดที่ ถือว่าเป็น มีดที่ผ่านประสบการณ์ มานะครับ นะครับดูแล้ว มีดเล่มนี้เนี่ยเก่ามากนะครับดูแล้วไม่สวยหรอกแต่ด้วยพุทธคุณนะครับต้องเรียนกับพี่น้องว่า เหลือล้นนะครับบารมีของหลวงพ่อเดิม อย่างน้อย นะครับสิ่งที่เราได้เจอได้พบแล้วก็ทำให้เรา ชีวิตเปลี่ยนพลิกใหม่นะครับทำให้เรา ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบการรีวิว ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับท้ายสุดสุดท้ายจริงๆนะครับก็ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดานะครับจงปกปักรักษาให้ พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดทำสิ่งใด ก็ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยสมความปรารถนาจงทุกประการเทอญ ผมสุรพัฒน์มิ่นหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ